ชิบะเนี่ยส่งสัญญาณสำคัญมาก ตัวอื่นเขียวแต่มันแดง มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ วันนี้เรามารับชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับชิบะด้วยกัน เนื่องจากชายโตชินะครับได้โพสต์เมื่อประมาณ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าผมไม่สำคัญและวันหนึ่งผมจะจากไปโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ ใช้ชิบะออกผจญภัย ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นการโพสต์เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ หลังจากที่เขาได้ลบทวิตต่างๆ บนทวิตเตอร์ของเขารวมถึงประวัติโปรไฟล์นะครับ รูปภาพทุกอย่างเลย ลบออกหมด ทำให้มีมือดีเริ่มเข้ามาสงสัยนะครับ ว่าเอ้ย ชายโทชิเนี่ยเป็น scam หรือเปล่านะครับ เข้ามาปั่นเหรียญชิบะเล่นๆ เพราะเขาถือเหรียญชิบะ ไม่ใช่ ซี อี โอ จริงหรอกนะครับ และเขาจะอาจจะไม่กลับมา อันนี้คือการที่บอกว่าชิบะถึง game over แล้วหรือเปล่า นะครับ ฉะนั้น มีหลายคนเนี่ยพยายามที่จะตีความไปต่างๆนานานะครับ แล้วก็สำนักข่าวเนี่ยเขาพยายามตีความว่าเฮ้ยชิ SHIBA INU เนี่ยอาจจะเป็นแบบซาโตชินากาโมโตะก็ได้นะครับ ผู้สร้างบิตคอยนิรนามนั่นเอง หรือว่าจะเป็นแบบอของดอชคอยก็ได้นะครับ ที่ออกไปนะครับ แล้วก็ ให้ อีลอน มัสก์เนี่ยเข้ามาดูโปรเจกต์นะครับ ทิ้งร้างไปเลยนะครับ คล้ายๆกันหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าชายโตชิเนี่ยจะทำอะไรกับชุมชนต่อไป แต่ชายโตชินะครับ พยายามที่จะให้ โครงการต่างๆของชิบะดำเนินหน้าต่อไป ให้คนนะครับ และชุมชนพยายามเน้นที่โครงการ เน้นที่โปรเจกต์ เน้นที่คุณภาพของชิบะมากกว่า ฉะนั้น ชิบะนะครับ โดยรวมตอนนี้ก็มีมูลค่าประมาณ หกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ ก็ตกมาอยู่ที่อันดับ สิบหก แล้ว เนื่องจากชิบะเนี่ยคนนะครับบรรดาเม่าก็มีกำลังซื้อน้อยลงนั่นเอง และนี่อาจจะเป็นจังหวะที่วานเริ่มนะครับที่จะปั่นเม่าให้ตายก่อน และข้อมูลนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องไปรับชมในคลิปอื่นด้วยกัน แต่เอาละเราตั้งข้อสมมุติฐานไว้นะครับ ว่าการหายไปของชายโตชิมันก็แน่อยู่แล้วนะครับ ว่าเราอาจจะคิดว่าเป็นวิกตอรีบูทารีนก็ได้นะครับ หรือว่าใครก็ได้นะครับ แต่การทิ้งโปรเจกต์ของเขาเนี่ยตั้งใจที่จะสร้างกระแสข่าวให้เป็นหน้าหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพื่อจะทำการให้เม่าเริ่มมีการเทขายชิบะ แล้วเริ่มอดทนกับชิบะน้อยลง เพราะตัวอื่นเขียวนะครับ ชิบะดันแดงตัวเดียว ฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องไปรับชมในคอนเทนต์ตัวอื่นด้วยกัน ติดตามข่าวตัวอื่นนะครับ ในคลิปอื่นๆด้วยกัน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าชิบะนะจะ go to the moon นะครับ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์คือเหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ ทักมาได้ที่เพจนะครับ เรามีกลุ่มชิบะด้วย และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา